เข้ามาแบบนี้ก็ต้องเป็นซ้าย
ซ้าย
Marked a location.
แล้วแหละ
อุ้ยไม่ผมน็อกแน่เลย
Watch out!
ตรงนี้เลยข้างล่างลูกสอง
Watch out!
เฮ้ยพี่มันน็อกแล้วอ่ะ
หอนจะลากอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมยิงตัวนั้นผมคิดว่าน็อกเหี้ยผมโดนยิงเฉยเลยโอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์มาเลย
มันจะลากอย่างเดียวเลย
แค่ M4 มันกากจังนะคือแบบ โคตร
Help!
แล้วแม่งให้ลูกซองผมเม็ดเดียวเลย มีเกาะ
เอ้า เพื่อนก็ตายเหรอ
สองตัวหน้าผม
เฮ้ย เฮ้ยมีคนโดดบนหัวบนหัวผม
ขึ้นฝั่ง
เรียบร้อย
อ๋อไอ้หนุ่มใจเย็นค่อยๆคุยกัน
หนุ่มใจเย็น นอกตัวหนึ่ง
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแม่งลั่นเลยลั่นไม่หยุดเลย ไอ้หนุ่มไม่คุยไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
คนหรือบอทเพื่อน
บ้านขับรถไม่ได้เพื่อน
กลับแล้วกลับแล้ว
<laughs> อยากจี้เลยเพื่อนถาม
ไม่ตอนแรกมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าบอท
Help!
Nope.
Marked a location.
น็อกยังอ่ะ โอ้ย
อยาก ผมชุบนะผมชุบนะ
พากันเล่นก่อนเลยแป๊บนึงนะ
ว่า โดนชน อยู่เหรอ
อยู่ชั้นไหนข้างบนด่านฟ้าวะ
ใช่ครับใช่
ผมกำนี่ ไม่ทันวะไอ้เหี้ยช้า
ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยขวามีตัวหนึ่ง
เฮ้ย มาชาร์จป่ะชาร์จบอกนะผมล็อกอยู่
ชาร์จมันอยู่หลังคาเหมือนกัน
ไม่หมายถึงมันจะวิ่งชาร์จพี่ไหมเพราะพี่เจ็บ
มันหนีมัน
Help!
โอ้ย
โอ้
เอาเรื่องจัดเลยโดดยิงเลย ลูกสองสองนัดขา
พี่เห็นไหม
Watch out!
อยู่นี่ เอ้า หน้าแล้วพี่
มันเห็นพี่มันเห็น
อุ้ยระเบิด
save
มันอยู่หลังนี้นะเพื่อน
ไม่น่าไปวัดสุดกับมันเลยทำไมมันหน่วงหน่วงวะ
เอามันอยู่ข้างล่างเหรอเอามีคนโดดลงมาอีก
มันอยู่ตรงไหนแกเมื่อกี้พัดลม
มันอยู่ตรงข้ามพี่
Thank you. Thank you.
ประมาณ mark ส้ม ไม่รู้มันอ้อมมายังไง
ไม่น่าจะอยู่ที่เดิมแล้วแหละ
ไม่ได้ดูด้วย ไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่
เอ้า
แปลก
ยังอยู่เหรอโอเคโอเค ผมนึกว่าหมดแล้ว <laughs> จะวิ่งแล้ว โอ้กระสุนลูกซองหมดด้วย
เด็ก แม่งกินอะไรเป็นอาหารวันนี้
เฮ้ยมันเห็นพี่เฉยเลย
โอเค
งง
เอ้าอยู่ไหนอะอ๋อตัวเดิม
เอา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 
หาไม่เจอ ไม่เรื่องจริงเลย หาไม่เจอเลย
อุ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยไอ้เหี้ย
ตัวหลังคามิดเลยอะ
อยู่ข้างใน อยู่ข้างในเลยเจ็บหนักแล้วเอาดิ
กล่องเบอร์3อยู่ข้างในกล่อง อ๋อ
เอาไม่เข้าเข้าไปเล่นข้างในเลย
เอาพี่กูตุยไฟ
แย่แล้ว
Marked a location.
ไม่ให้กูชุดเดียวหายบ่นี่
ไอ้นี่มันใครอ่ะไอ้ที่เล่นอยู่หลังคาเขียวอ่ะ
ใช่ใช่เล่นเชิงหนาจัดเลย ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ดูดิเอา
เฮ้ย
ตัวชุดฟ้าอะ
มัน เป็นชุดฟ้านะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ ชุดฟ้าอยู่ไหนอะ
นิ่งหรือเปล่านิ่งในห้องเปล่า สี่เหลี่ยมอ่ะห้องสี่เหลี่ยมอ่ะโยนเน็ตไปดิ ข้างบน
กระสุนหมดหรือเปล่ามันเพิ่งโหลดหรือเปล่า
จะออกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพิ่งโหลดมากระสุนหมด ไม่มีของ
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่อยู่ เอ้าเหลือตัวเดียว
ไปแล้วเฉย เอ้า มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน
ผมบอกแล้วว่าก้อนหิน ผมบอกแล้วว่าก้อนหิน
We're the best.
อันนี้ก็ก้อนหินเหมือนกัน
เฮ้ย มันมาได้ไงวะ
อันนู้นก็ก้อนหินเนี่ยอันนี้ก็ก้อนหินเนี่ย
มีพี่หนึ่งตีสองตีซ้ายมือ มีแต่ไม่เยอะ
โอ้โหคุณดับจริง
สโมก
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยกูก็ตกใจวิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามาไอ้
นี่หลังมาไอ้สัตว์
สโมกจะหมดยังเนี่ย ชิบหายแล้วพี่วัดใจนะ
ไม่โดนหรอก ที่โนริกูว่าละ
โหยเฮียข้างหลังคาก็มี
103อ่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยตัวไกลยิง มึงแค่เนี้ย
Marked a location.
ย้ำไหม
นั่นผมเจ้าเมื่อกี้
ผมเกือบตาย
แตกแตก
ใครเขาเล่นร้อยนัด
กูแตกพวกมึงอ่ะ
<laughs>
โอ้โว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 ้ โว้โว้โว้ โว้โว้โว้เบาเบาเบาโว้โว้โว้
พี่เทียนหลังมา กูวิ่งเข้าแล้วโว้ย
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้
หลังยังมีนะพี่ ตรงเห็นนี่เลย
Marked a location.
ตรงไหนพี่นี่ตรงไหน
Help!
กูล่วงสวย
<laughs>
หัวแตก
ห่าวซะ <laughs> ไปพี่ลุย ไปหวาดเรายังมีชีวิต อืม
ไอ้หลังยิง
หลังยิงมาว่ะพี่
บอดมันบอด
ในบอทก็โดนล่อ
กำลังไปกำลังไป
ผมยังไม่ได้ไปนะ
ไหวชิวไหวชิว เฮียละคูณหกไม่ได้ปักเฮียเฮียจะจัด
Marked a location.
ตรงนู้นเหรอ
หายว่ะพี่ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยน่ากลัว
ไหน มีตัวหนึ่งเมื่อกี้ มันน็อกอยู่
วิ่งลงไอ้นั่นไป ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้พี่อีกตัวหนึ่งวิ่งลงที่ชุบไป
มีคนชุบมา มีคนเพิ่ม เลยนะเลยนะผมเลยนะผมเลย เต็มเลยไม่ใช่ตัวเดียว บ้านสลายด้วยไม่ใช่รถพี่ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะบ้านด้วยนะ
ไม่คมเลยวะ ไม่คมเลยอะ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
แรงหมดอะ ผมชิดได้ขึ้นเรือ
เอดับอยู่ไหนพี่
เฮ้ยไอ้ทับว่ะ เออ
มาป้องเป้งป้องเป้งอะไรเอดับสวนไป เอ้าโดนลัด ซ้ายมีเอาไม่ใช่ซ้ายเพื่อน
บนเลยเฮียลาละ เจ็บ ผมมาเจ็บ หืมหืม
วงบีบนะ เผามัน
โคตรถือลูกซองมาแต่ไกลไอ้เหี้ย
We're the best.
เฮียบวกห้า